เรื่องย่อละครเรื่องนางนาคพระโขนงตอนที่ 8 ออกอากาศวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 3 เดือนต่อมา มาก รับบทโดยจ็อบ ธัชพล และแก๊ง 4 ทอ ทุ้ย รับบทโดยดะ ดนู เท่งที่รับบทโดยอาร์ต ศิลป์ ทิ้ง รับบทโดยแคร์ วงศ์วชิรา และทึ่มที่รับบทโดยแก๊ป จักริน ก็พากันมาสักเลขเพื่อขึ้นทะเบียนสังกัดมูลนาย ทางด้านแม้นรับบทโดยเฟรช อริศรา ก็ได้บอกกับสร้อย ซึ่งรับบทโดยแก๊ป ชนกสุดา ว่าจะทำทุกทางให้มากเลิกกับนาคที่รับบทโดยยิหวา ปรียากานต์ให้ได้ แต่พอแม้นรู้ว่านาคกำลังตั้งท้องก็อดเป็นห่วงลูกในท้องของนาคไม่ได้เช่นกัน แม้นได้สั่งให้สร้อยไปซื้อยาบำรุงตอนตั้งท้อง เอามาต้มให้นาคกิน สร้อยโกรธที่รู้ว่านาคท้อง จึงแอบซื้อยาสมุนไพรที่ใช้ขับเลือด เอามาให้แม้นต้มให้นาคกิน เพื่อทำให้นาคแท้งลูก ตามมาลุ้นกันต่อว่านาคจะรักษาลูกในท้องไว้ได้หรือไม่ และหลังจากนี้ไปมากและนาคจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร ในละครเรื่องนางนาคพระโขนงออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33